นี่คือแฟนของผมครับ ชื่อมนครับ เขาเป็นคนที่น่ารักมาก ดูแลกันตลอดเอาใจใส่
หลังที่อีหล่าเห็นอ้ายฝรั่งเฮ็ดคลิปนี้ให้อีหล่าเด้อจ้า
สามารถสร้างรอยยิ้มให้กันได้ทุกวัน
น้ำตาแตกเลยจ้าทุกคน
คิดถึงนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไร
เพราะว่าเฮาค่อนข้างสู้ชีวิตกันมาหลายแฮงจ้าทุกคน
วันนี้เนี่ยผมจะมาจีบมนเพื่อที่จะทำให้มนรู้ว่า
แล้วอีหล่าเห็นคลิปนี้ก็เฮ็ดให้อีหล่าแบบมีกำลังใจที่จะสู้ต่อไป
เขามีความสำคัญ ดูแลความสุขของใครบางคน
บ่ว่าเฮาจะล้มจักเทื่อขอแค่เฮาลุกขึ้นมาสู้อีกเทื่อหนึ่ง
แต่แน่นอน ไม่ทางการเลย ที่ ไม่ได้
เฮาก็บ่ฮู้ดอกจ้าว่าเทื่อใดที่เฮาลุกขึ้นมาแล้วมันจะประสบความสำเร็จ
สำเร็จ และไม่สำเร็จ และไอ้ที่ไม่สำเร็จ
ขอแค่เฮาลุกขึ้นมาสู้ต่อไปจ้าทุกคน
มันลงมาเจอ
อีหล่าก็อยากจะบอกให้ทุกคนฮู้คือกันจ้าว่าอ้ายฝรั่งเป็นคนที่น่าฮักอีหลีจ้าทุกคน บ่ได้เป็นคือจั่งคนอื่นเพิ่นเว้าเลยเด้อจ้า ลาวเป็นคนที่ซัพพอร์ตอีหล่ามาตลอด บ่ว่าอีหล่าจะทุกข์จะสุขจะยากจะมีความสุขปานใด เพิ่นก็จะอยู่ข้างๆ อีหล่า แล้วอีหล่าจะบอกเลยเด้อจ้าว่าคันบ่มีเพิ่นอีหล่าคงบ่ได้ผ่านการเป็นโรคซึมเศร้า อีหล่าคงบ่ได้ผ่านช่วงเวลาที่อีหล่าทุกข์ทรมาน อีหล่าคงบ่ได้ผ่านหลายช่วงเวลาในชีวิตที่มันแบบแสนที่จะยากเหลือเกินจ้าทุกคน อีหล่าก็อยากให้ทุกคนได้เห็นมุมมองที่ดีของอ้ายฝรั่งจ้าทุกคน เพิ่นเป็นคนน่ารัก อีหล่าก็อยากให้ทุกคนซัพพอร์ตเพิ่น เพราะว่าในมุมมองด้านชีวิตคู่จะบอกเลยว่าอีหล่าให้เพิ่นเต็มร้อยจ้าทุกคน บ่ว่าผู้ใดจะว่าจั่งใด แต่สำหรับอีหล่าแล้ว เพิ่นเป็นคนที่ซ่อยดึงอีหล่าขึ้นมาจากความทุกข์จ้า เป็นกำลังใจและติดตามเฮาสองคนต่อไปแหน่เด้อจ้า
มานี่
You ลอง twerk ดิ